สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เรื่องมันเริ่มจากความสะเพร่าของผมเองล้วนๆครับ ผมชื่อโซ เช้าวันนั้นเป็นเช้าที่มันเหมือนกับทุกๆวัน ผมตื่นมาแบบคนปกติที่เป็นความดัน กินข้าว กินยา ทำเหมือนทุกวัน ผมใช้กล่องใส่ยาแบบแบ่งวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ ครบ7 วัน ซึ่งหมอจัดยาให้กินวันละครั้ง ผมก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วไม่เคยพลาด แต่วันนั้นผมพลาดครับ ผมเปิดช่องวันศุกร์หยิบยาขึ้นมา ตอนกำลังจะเอาเข้าปาก ไม่รู้มือมันไปโดนช่องวันเสาร์ได้ยังไง ดันเปิดออกมาพร้อมกัน ยาอีกชุดหล่นเข้าปากตามมาแบบไม่ตั้งตัว ตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัว ดื่มน้ำตามกลืนลงคอไปแล้ว พอรู้ตัวอีกทีก็กลืนยาไปหมดแล้ว เห็นในช่องใส่ยาหายไปทั้ง2 วัน ศุกร์เสาร์เลย ชิบหายละ ผมรีบไปล้วงคอในห้องน้ำทันที เอานิ้วแหย่จนแทบจะเข้าไปทั้งมืออยู่แล้ว แต่ทำยังไงมันก็ไม่ออก น้ำตาไหล น้ำลายยืด แต่ยาไม่ออกมา ไม่มีแม้แต่น้ำอะไรเลย ตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมาก อาจจะเพราะการอ้วกแล้วกลัวว่าจะเป็นอะไร เพราะผมเป็นเสาหลักของครอบครัว เงินเก็บก็ไม่มี เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องหาเงินมากๆ แล้วก็ต้องประหยัดไปด้วย ผมนั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง รู้สึกแปลกๆ เหมือนตัวเบา เหมือนหัวจะหลุดออกมา เหมือนสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ผมรีบบอกคนใกล้ตัวว่าผมกินยาอะไรไปบ้าง รีบคว้าโทรศัพท์โทรไปโรงพยาบาลทันที ปลายสายรับเร็วมากครับ ดีกว่าโทรไปคอลเซ็นเตอร์ถามเรื่องอินเทอร์เน็ตเสียหลายเท่า โรงพยาบาล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมอยากปรึกษาหมอหน่อยครับ พอดีผมกินยาความดันเกินขนาด มันจะเป็นอะไรไหม ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง เงียบแบบเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นลูกค้าประกันสังคมหรือว่าจ่ายเงินสดคะ ผมชะงักไปพักหนึ่ง ในใจคิดว่า อ้าว ไม่ถามอาการก่อนเหรอวะ แต่ผมก็ตอบไปว่า ประกันสังคมครับ เดี๋ยวต่อสายให้นะคะ รอสักครู่ค่ะ เสียงดนตรีรอสายดังขึ้นสักพัก ตอนนั้นผมรู้สึกว่าหัวมันหนักขึ้นตาพร่าเหมือนโลกมันหมุนช้าลง หรือเป็นเพราะผมกังวลคิดมากไปเองก็ไม่รู้ ไม่นานก็มีคนรับสาย ไม่รู้ว่าเป็นหมอหรือเจ้าหน้าที่ ฮัลโหล ผมอยากปรึกษาหมอครับพอดีผมเผลอกินยาความดันเกินขนาดไป เป็นยาอะไรคะ ผมบอกชื่อยาไปทีละตัว ยา ผมกินเข้าไปเป็น2 เท่าของที่หมอสั่งครับ ปลายสายเงียบไปอีกคราวนี้เงียบนานกว่าเดิม ไม่รู้ว่าคิดด่าผมในใจอยู่หรือเปล่า สักพักก็มีเสียงตอบกลับมาว่า แล้วยังไงคะ ตอนนั้นผมงงจริงๆครับ ในใจผมคิดคำเดียวว่า อ้าวกูกินยาเกินขนาดไงมึงไม่เข้าใจเหรอ แล้วกูจะตายไหมเนี่ย แต่ผมตอบกลับไปว่า คือผมกลัวว่ามันจะอันตรายครับต้องรีบไปโรงพยาบาลไหม ไม่ต้องมาค่ะ วัดความดันอยู่ที่บ้านถ้าความดันไม่ต่ำกว่า 90-60 ก็ไม่ต้องมาค่ะ อ๋อครับขอบคุณมากครับ ผมวางสายนั่งพิงพนักเก้าอี้ โชคดีที่ผมมีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้าน ออมรอนยี่ห้อมาตรฐานไว้ใจได้ ผมคิดว่าควรจะมีติดบ้านกันเอาไว้นะครับ เพราะผมวัดดูตัวเลขยังไม่ต่ำลงกว่าเดิมเลยคงเพราะเพิ่งกินยาไปได้15 นาที แต่สิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นมันคือความกลัวไม่เหมือนตัวเลขที่เห็นบนหน้าจอเลย ร่างกายผมเหมือนคนลอยได้ใจมันโหวงเหมือนคนสติไม่เต็มร้อย ผมยังมีความลังเลอยู่ก็เลยปรึกษาหมอ AI จำพวก Gemini ChatGPT ถึงแม้จะเชื่อถือได้ไม่เต็มร้อย แต่อย่างน้อยๆมันก็ไปช่วยรวบรวมข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่เรากังวลมาให้ได้ ซึ่งยาจะออกฤทธิ์แรงที่สุดหลังจาก 6-12 ชั่วโมงผ่านไป ช่วงเย็นวันนั้นผมต้องขับรถเก๋งไปกับแฟนออกไปซื้อหมูที่ร้านค้าในชุมชนอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นร้านประจำที่ซื้อกันมานาน หมูเขาสดใหม่กลิ่นในร้านก็ไม่เหม็น ซึ่งร้านอยู่ห่างออกไปพอสมควร 7-8 กิโลเมตรได้ ถนนเป็นทางสองเลนเล็กๆข้างทางเป็นทุ่งกับป่าละเมาะสไตล์บ้านนอกแท้ๆตอนนั้นผมยังรู้สึกมึนๆอยู่จากเรื่องยา ความรู้สึกมันไม่ถึงกับแย่แต่เหมือนมันหัวเบาๆขับรถไปก็ต้องมีสติอยู่ตลอด พอขับมาได้ครึ่งทาง แฟนผมหันมาบอกเสียงอ่อยๆว่าอยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่มาก ผมหันมองซ้ายมองขวา ปั๊มน้ำมันก็ไม่มี ร้านค้าก็ปิดหมด แถวนั้นมันเป็นชนบทจริงๆ มีแต่บ้านคนกระจัดกระจายกับป่า ผมบอกให้เธอทนอีกนิด แต่เธอส่ายหัวบอกไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นผมเองก็ไม่อยากขับย้อนกลับบ้าน แล้วสติผมมันก็ช้ากว่าปกติ ความคิดมันเลยตัดสินใจง่ายๆกว่าที่ควรจะเป็น ผมเห็นข้างทางมีทางเล็กๆเข้าไป เป็นป่าระหว่างหมู่บ้าน หญ้าขึ้นรกสูงเกือบถึงเอว มองจากถนนเข้าไปมันดูเปลี่ยวๆ แต่ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร ผมเลี้ยวรถเข้าไปจอดตรงข้างทาง คิดว่าน่าจะพอหลบสายตาคนได้ แฟนผมเป็นคนต่างถิ่น เธอมองรอบๆ แล้วถามผมว่า ตรงนี้โอเคแน่นะ ผมพยักหน้า บอกว่าแป๊บเดียวเองไม่มีใครมาหรอก แฟนผมรีบลงจากรถ เดินลัดเข้าไปในป่าตามแนวหญ้าที่มันเอ็นล้ม เหมือนเคยมีคนเดินผ่านมาก่อน ผมนั่งรออยู่ในรถ เปิดกระจกกะจะสูดอากาศสักหน่อย ลมไม่พัดเลย ผมได้กลิ่นดินที่เหมือนดินที่เพิ่งถูกขุดใหม่ๆ น่าจะมีคนปลูกผักแถวนี้ เพราะตามชนบทบ้านผม คนชอบปลูกผักกินกันเอง ระหว่างที่แฟนผมยังไม่กลับมา ผมรู้สึกหน่วงๆที่หน้าอก มันอึดอัดหายใจไม่ค่อยโล่ง ผมพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาก็ได้ แฟนผมหายเข้าไปในป่าได้สักพัก ผมนั่งรออยู่ในรถ ความรู้สึกมันไม่ดีขึ้นเลย กลับกันยิ่งนั่งนานหัวมันยิ่งหนัก เหมือนมีอะไรมากดอยู่ตรงขมับ ผมยกมือขึ้นมานวดนวดสูดลมหายใจลึกๆ อากาศก็ไม่ร้อน แต่เหงื่อผมกลับซึมออกมา พอมองนาฬิกาในรถ เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่นาที แต่ทำไมมันรู้สึกเหมือนนานผิดปกติ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแหวกหญ้าเบาๆจากในป่า เสียงเหมือนคนเดิน แต่จังหวะมันช้าๆแปลกๆ ไม่เหมือนแฟนผมที่ควรจะรีบ ผมเอี้ยวตัวมองไปตามช่องระหว่างต้นไม้ ก็เห็นเงาดำๆไหวอยู่ลึกเข้าไป แต่ก็มองไม่ชัด ใจผมเริ่มไม่ดีแล้ว ผมลดกระจกฝั่งที่แฟนนั่งลง เรียกชื่อแฟน ถามว่าเสร็จหรือยัง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย แล้วอยู่ๆแฟนผมก็โผล่หัวมาจากด้านล่างกระจกฝั่งคนขับ ผมตกใจสะดุ้ง นี่เธอเล่นบ้าๆอะไรเนี่ย <laughs> ก็เห็นทำท่าทางแปลกๆนี่ พอแฟนขึ้นมานั่งบนรถ ระหว่างทางเธอก็เล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่เธอเดินเข้าไป เธอรู้สึกว่าพื้นดินมันนมๆหญ้าบางจุดขึ้นเป็นหย่อมๆ เธอเหยียบโดนอะไรแข็งๆใต้เท้าคิดว่าเป็นก้อนหิน พอก้มลงไปมองกลับเห็นเป็นแผ่นปูนแตกๆโผล่พ้นดินขึ้นมา ตอนนั้นเธอเริ่มใจไม่ดีแล้วแต่ก็จำใจต้องทำธุระต่อเพราะมันปวดจนทนไม่ไหว ระหว่างนั้นแฟนบอกผมว่าเธอรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา แต่เธอก็หันไปมองรอบๆนะ มีแต่ป่าหญ้าขึ้นสูงไม่น่าจะมีใครอยู่แถวนั้น เธอก็ทำธุระต่อบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง แต่สักพักก็มีเสียงไอดังขึ้นมาจากด้านหลัง เป็นเสียงผู้หญิงไอแห้งๆสั้นๆเหมือนคนป่วย แฟนผมหันไปมองทันที แต่ข้างหลังมีแค่ต้นไม้กับหญ้าสูงไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย พอทำธุระเสร็จแฟนผมรีบจัดเสื้อผ้าหันหลังจะเดินออกมา ตอนนั้นเองลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านมาทั้งที่ก่อนหน้านั้นอากาศมันนิ่งมาก เธอรู้สึกขนลุกตั้งแต่ต้นคอไปถึงหลัง ก็เลยหันกลับไปมองอีก คราวนี้เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ไม่ไกลเป็นผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อแดงสีหม่นๆยืนหันหลังให้เหมือนยืนมองอะไรบางอย่างอยู่กับพื้น แฟนผมคิดว่าคงเป็นชาวบ้านแถวนั้นเลยไม่ได้ทัก รีบก้มหน้าเดินออกมากลัวเขาจะเห็นด้วย แต่ยิ่งเดินเธอยิ่งรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามมาในระยะที่ไกลมาก แฟนผมเร่งฝีเท้าเกือบจะวิ่ง พอพ้นออกมาก็เห็นรถเธอรู้สึกโล่งใจทันทีแต่ไม่วายยังมีอารมณ์มาแกล้งหลอกผมอีก พอเธอขึ้นรถผมสังเกตเห็นว่าเธอหอบหายใจแรง ผมถามว่าเป็นอะไรเธอส่ายหัวบอกว่าไม่มีอะไรแค่รู้สึกแปลกๆในป่า ซึ่งเธอเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังระหว่างทาง ตอนนั้นฟ้ายังไม่มืดแดดอ่อนๆแฟนผมนั่งเงียบมือจับเข็มขัดแน่น ผมถามว่าโอเคไหมเธอพยักหน้าแต่สีหน้าไม่สบายใจเอาเลย พอขับมาอีกไม่ถึง10 นาทีผมเริ่มได้กลิ่นแปลกๆในรถ ผมนึกว่าเป็นกลิ่นรองเท้าแฟนผมเลยก้มลงไปดม แฟนผมมองหน้าผมแปลกๆแล้วถามผมว่าได้กลิ่นเหมือนกันเหรอ ผมตอบว่าได้กลิ่น พยายามทำเสียงปกติ บอกว่าแถวนั้นเป็นป่ากลิ่นมันคงติดมาด้วย แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้กลิ่นอะไรที่รองเท้าของเธอเลย ผมรู้สึกมึนหัวขึ้นมานิดหน่อยต้องขยับตัวปรับท่านั่งตลอดเหมือนสติช้ากว่าปกติ ระหว่างนั้นผมเหลือบมองกระจกมองหลัง เห็นอะไรผ่านตาแวบหนึ่งคล้ายมีคนนั่งอยู่เบาะหลัง ผมหันไปมองทันทีเบาะหลังว่างเปล่ามีเพียงตะกร้าเปล่าเอาไว้ใส่หมู ผมด่าตัวเองในใจว่าคิดมากไปนะ อาจจะเป็นผลข้างเคียงของยานั่นแหละ แล้วพยายามไม่มองมันอีก แต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมาจากด้านหลังมันไม่หายไปเลย แฟนผมเริ่มบอกว่าหนาวทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น เธอขยับมานั่งชิดผม ผมเหยียบคันเร่งเพิ่มอีกนิดอยากให้ถึงร้านหมูเร็วๆไม่อยากอยู่บนถนนเส้นนี้นาน พอเห็นหลังคาร้านหมูอยู่ข้างหน้าก็รู้สึกดีขึ้น ผมจอดรถหน้าร้านดับเครื่อง ต่างคนต่างนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเหมือนกำลังตั้งสติ แฟนผมหันมาพูดกับผมว่า ระหว่างทางฉันรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่เบาะหลังมาตลอดเลย พอได้ยินแบบนั้นผมก็ได้แต่กลืนน้ำลายบอกว่าไม่มีอะไรนะลงไปซื้อหมูเถอะ หลังจากซื้อหมูเสร็จเราก็ขับรถกลับบ้านกัน ฟ้าตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีหม่นๆยังไม่มืดแต่แดดก็อ่อนลงมาก พอเลี้ยวรถเข้ามาจอดในบ้าน ผมรู้สึกโล่งขึ้นแฟนผมก็เหมือนกัน เธอบอกว่าพอเข้าบ้านแล้วความอึดอัดมันหายไป ผมยกหมูลงจากรถเอาเข้าไปในครัว แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งตั้งใจเก็บไว้ทำกับข้าวใส่บาตรตอนเช้า อีกส่วนเอามาทำกินตอนเย็นตามปกติ ผมทำกับข้าวง่ายๆไม่ได้พิถีพิถันอะไรแค่กับข้าวบ้านๆที่กินกันประจำ ข้าวผัดไข่ผัดคะน้าไข่ต้ม แล้วก็หมูปิ้งนมสดที่เอาไปอบในหม้ออบลมร้อน แฟนผมช่วยล้างผักช่วยทำแต่ผมสังเกตว่าเธอชะงักมืออยู่บ่อยๆเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง ผมถามว่าเป็นอะไร เธอส่ายหัวบอกว่าไม่มีอะไรแค่รู้สึกแปลกๆผมเองก็รู้สึกเหมือนกันแต่บอกไม่ถูกว่าแปลกยังไง ระหว่างที่ผมยกกับข้าวไปตั้งโต๊ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครเหยียบหญ้าดังมาจากนอกรั้ว เสียงสั่นๆแค่3 ครั้ง ผมหยุดตั้งใจเงี่ยหูฟังแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรต่อ แฟนผมหันมามองเธอถามเสียงเบาว่าได้ยินเหมือนกันไหม ผมพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไรต่อ หลังจากทำอาหารเสร็จเราก็กินข้าวกันเงียบๆไม่มีใครพูดถึงเรื่องตอนทำอาหารเลย พอกินเสร็จก็เก็บของล้างจาน แฟนผมเอาหมูที่เตรียมไว้สำหรับตอนเช้าแยกใส่ภาชนะปิดฝาเรียบร้อยวางไว้ในตู้เย็น ทุกอย่างดูปกติดี หลังจากกินอาหารได้30 นาทีพวกเราก็ทยอยกันอาบน้ำ คืนนั้นผมอาบน้ำเสร็จก็เข้านอนเลย แฟนผมหลับไปก่อน ผมนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สนิทเท่าไหร่ จนกระทั่งได้ยินเสียงเรียกเบาๆดังมาจากหน้าบ้าน เหมือนคนยืนอยู่ตรงรั้วแล้วเรียกชื่อผม ผมรู้สึกเหมือนตัวเองลุกขึ้น แสงในบ้านสลัวสลัวเหมือนกึ่งฝันกึ่งตื่น ผมเดินออกไปดูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่นอกรั้ว ผมยาว เธอใส่ชุดสีแดงหม่นๆใบหน้าดูซีดๆเธอมองมาที่ผม แล้วพูดว่า ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ฉันหนาว ตอนนั้นสมองผมมันช้ามันเบลอเหมือนคิดอะไรไม่ทัน ไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์ยาที่มีผลถึง24 ชั่วโมงหรือเพราะความง่วงกันแน่ ตอนนั้นไม่รู้ผมคิดอะไรผมแค่รู้สึกสงสาร แล้วเธอก็สวยหุ่นดีด้วย ผมเลยพยักหน้าให้เธอเข้ามา เธอเดินตามผมมาถึงห้อง ผมเห็นแฟนนอนอยู่ พอหันหลังไปอีกทีก็เห็นผู้หญิงคนนั้นตาสีดำโตเท่าไข่ห่านปากแสยะยิ้มกว้าง ผมตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ภายในห้องยังมืดเหมือนเดิม แฟนผมนอนอยู่ข้างๆแต่ลมหายใจเธอไม่สม่ำเสมอเหมือนคนฝันร้าย ผมก็นั่งนิ่งครับคิดว่าเมื่อกี้มันคือฝันร้ายหรือความจริง ผมไม่กล้านอนต่อเลยนั่งพิงหัวเตียงรอให้ฟ้าสว่าง ในใจก็คิดว่าปลุกแฟนลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนดีไหม แต่เวลากว่าจะผ่านไปมันก็นานเหลือเกิน ผมนั่งหลับตา ตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนที่นอนมันแคบลง ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างๆผมแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับแฟน แต่ผมก็ขยับตัวไม่ได้ลืมตาไม่ได้ ก็เลยทำใจให้สบายปล่อยตัวเองให้ค่อยๆผล็อยหลับไป เช้าวันนั้น เราตื่นกันแต่เช้า ทำกับข้าวจากวัตถุดิบที่เตรียมไว้ตั้งใจจะไปถวายพระ ผมกับแฟนแทบไม่ได้คุยอะไรกันต่างคนต่างเงียบ ระหว่างขับรถไปวัดผมรู้สึกเหมือนมีอะไรค้างอยู่ในใจ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอไปถึงวัดผมเห็นศาลาวัดด้านหนึ่งตั้งเต็นท์งานศพอยู่ งานดูเงียบๆไม่มีคนเลย มีแค่โต๊ะตั้งรูปหน้าศพกับพวงหรีดไม่กี่พวง ผมเดินช้าลงโดยไม่รู้ตัว แฟนผมก็เดินมาข้างๆพอผมมองไปที่รูปหน้าศพก็ถึงกับช็อก ผู้หญิงในรูปผมยาว เธอคือคนเดียวกับที่ยืนอยู่นอกรั้วเมื่อคืนไม่มีผิด แฟนจับแขนผมเหมือนเธอรู้จัก เธอไม่พูดอะไรแต่ผมรู้ว่าเธอรู้ว่าเธอคนนั้นเป็นใคร หลังจากที่เราถวายอาหารให้พระเสร็จ ผมตัดสินใจเดินเข้าไปถามพระ ท่านบอกว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่คนเดียวในป่าช้าไม่มีญาติ วัดเป็นคนจัดงานให้ตามกำลังเท่านั้นแหละ แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มปะติดปะต่อกัน ป่าที่เราแวะนั้นเป็นสุสานของอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่มีใครดูแล พอมีศพทีก็จะมีคนไปตัดหญ้าทีหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นที่ตามมาเหมือนเธอไม่รู้ว่าเธอตาย ไม่รู้ว่าเธอควรจะไปไหน ผมยืนอยู่ตรงหน้ารูปศพจุดธูปไหว้มือสั่น ผมเพิ่งจะรู้ชื่อของเธอที่ป้ายหน้าโลงศพ นวลจิต ผมขอขมาเธอที่เผลอล่วงล้ำที่ของเธอ ขอขมาที่แฟนผมอาจไปฉี่ทับที่ ขอขมาที่เผลอรับปากให้เข้าบ้านโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว แล้วอุทิศบุญที่ทำในวันนั้นให้กับเธอ ขอให้เธอไปในที่ที่ควรไปไม่ต้องวนเวียนกับคนเป็นอีก แฟนผมยืนอยู่ข้างๆน้ำตาไหลโดยไม่พูดอะไร ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไร จนเธอมาบอกผมทีหลังว่า คืนเดียวกับที่ผมฝันเธอก็ฝันเหมือนกัน ในฝันเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีแดงหม่นๆเธอยืนนิ่งๆใบหน้าเศร้าไม่พูดอะไร พอเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้สึกสงสารมากกว่ากลัว เหมือนผู้หญิงคนนั้นมาขอความช่วยเหลือ พอมาเห็นรูปหน้าศพเธอในวัดถึงได้รู้ว่าคนในฝันกับคนในรูปคือคนเดียวกัน หลังจากวันนั้นบ้านของเราก็กลับมาเป็นปกติ ผมรอดจากการกินยาลดความดันเกินมาได้ ไม่มีอะไรแปลกๆไม่มีใครยืนอยู่นอกรั้วอีกเลย แฟนๆชาวสัมผัสสยองครับบางครั้งถึงจะเป็นแค่การทานยาเราก็ควรระมัดระวังกันให้ดีครับ บางคนอาจไม่เป็นอะไรแต่บางคนอาจโชคร้าย โดยเฉพาะยาความดันที่ทานเกินขนาดที่หมอสั่ง คนที่อายุมากแล้วอาจจะหลงลืมทานซ้ำแล้วซ้ำอีก ผลของมันอาจจะทำให้หน้ามืดวูบลงได้ และยิ่งไม่มีใครอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะถึงชีวิตได้เหมือนกันครับ ส่วนเหตุการณ์ที่สุกับแฟนได้พบเจอนั้น บางครั้งสิ่งที่เราเจออาจไม่ใช่ผีร้ายที่จะมาหลอกหลอนหรือเอาชีวิตของเรา แต่เขาแค่หลงทางอยากหาที่พึ่งเท่านั้นเอง บางทีเราอาจไม่เข้าใจเลือกที่จะทำพิธีขับไล่ ซึ่งมันอาจจะทำร้ายเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว และความใจดีง่ายๆอนุญาตให้ใครเข้ามาโดยไม่คิดให้รอบคอบ บางทีเราอาจจะเผลอชวนอะไรบางอย่างเข้ามาในบ้าน ถ้าโชคดีก็อาจแค่เสมอตัว แต่ถ้าโชคร้ายภัยที่ตามมาอาจไม่ใช่เรื่องเล็กๆก็ได้ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง